สวัสดีครับผมปิ้นจากช่อง Main Ranger นะครับก็ชื่อช่องเนี่ยก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าผมเนี่ยเป็น main อาชีพอะไรนะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้มันจะอัพคลาส4แล้วนะครับเป็น Wind Hawk แล้วเนี่ยแต่ว่าชื่อช่องผมยังคงเป็นชื่อ Main Ranger อยู่เพื่อ ให้คนได้รับรู้ว่าผมเล่น Ranger มาตั้งแต่เซิร์ฟเปิดเลยนะครับก็คือเล่นมาตั้งแต่เซิร์ฟเปิดเลย ก็สำหรับในคลิปนี้เนี่ย ผมก็จะมา อุดหนุนนะครับเกมที่เรารักหน่อยนะครับด้วยกาชา100 ฟองนะครับกับไข่ Galaxy Boop Score นะครับ3พอดีว่าสัปดาห์นี้เนี่ยมันมีโปรโมชั่นประจำเดือนโปรสเปนใช้จ่ายพอดีนะครับก็เป็นโอกาสดีที่เราจะอุดหนุนเกมที่เรารักนะครับก็ สำหรับไข่ Galaxy Scroll เนี่ยมันเป็นไข่ที่เรียกได้ว่ามี key หลัก เป็น item ที่เป็นหัวใจของอาชีพเราเลยก็คือตัวประดับนี้นะครับประดับรองการันตีตัวนี้นะครับแต่ว่า มันยังการันตีไม่ได้เพราะว่าเขาทาง GT เนี่ยไม่ได้ย้อนหลังให้นะครับสำหรับประดับตัว Memento Memory ตัวนี้นะครับ Memory Mind นะครับ Memory Mind Wind Hawk ก็สำหรับไข่นี้เนี่ย <coughs> มีของที่ดูดีเยอะเลยนะครับว่าจะเป็น เนี่ยตั๋วบวก14ตัวประดับของชูล่าเองนะครับ แล้วก็อันนี้คือสิ่งที่เราต้องการในวันนี้นะครับ คือวันนี้คืออันนี้คือสิ่งที่เราต้องการนะครับ Reform Stone นะครับต้องใช้นะครับสำหรับการ Reform ทุกอย่าง ตั๋ว Enchant นะครับสำหรับตอนนี้หลักๆก็น่าจะเป็นหมวกทานอสนะครับ แล้วก็พวกปากเป่ายิงฉุบทั้งหลายนะครับ แล้วก็หมวกทานอส shooter นะครับ กล่อง Reform สามก้อนเลยนี่ก็ดีนะครับ กล่อง Durable เนี่ยก็ดีนะครับมีราคาว่าคิดว่าถ้าได้มานะครับ แล้วก็ตัว Shadow Enchant Ticket ตัวนี้ก็ดีนะครับที่เอาไว้เปลี่ยนพวกโล่ EXP เป็นมือ EXP อะไรประมาณนี้ในอนาคตก็จะสามารถเปลี่ยนพวกมือ deck เป็นโล่ deck ได้ด้วยผมคิดว่าเยี่ยมนะครับตัวนี้ เยี่ยมเลย ก็ เราจะเปิดกัน100 ฟองนะครับแล้วก็เราก็จะได้ลุ้นตัวนี้กันด้วยเผื่อเราจะอาจจะได้ที่ตรงนี้ด้วย แต่ถ้าให้ดีก็ออกมาให้ผมก่อนเลยก็ดีนะครับ GT ก็รายละเอียดของในไข่นะครับก็จะไปประมาณนี้นะครับก็จะมีใบบวก14นะอันนี้หลักๆเป็นของ top อันนี้จะเป็นของ top สุดนะครับอยู่อันแรกนะครับจะออกยาก Reform Stone นะครับใช้ Reform ต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นประดับที่เป็นหัวใจของชูล่านะครับ อันนี้จะเป็นหัวใจของชูล่าเขาเลย นะครับตัวนี้ ก็จะเปิดบวกเป็น damage เป็นแบบ Third Flame Bomb ซึ่งก็มีคน test นะตอนนี้คือทำ damage ได้ถึง 20,000 ล้านเลยนะครับต่อฮิตนะครับไม่ใช่ DPS ด้วยนะต่อฮิต ส่วนอันนี้นะครับไฮไลท์ของเราวันนี้นะครับที่เราต้องการนะครับ ก็คือ Attack บวก 50 นะครับ มาถึงได้ก่อนเลย ได้ delay 10ได้ cri 10 โอ้โห คือเป็นทุกอย่างนะครับที่เราต้องการ ดาบนี้เนี่ยคือให้ทุกอย่างที่เราต้องการนะครับ แล้วก็เมื่อถ้าเกิดใส่กับหมวกธานอสนะครับ LT เนี่ย เพิ่ม damage ต่อศัตรูทุกขนาดนะครับ ทุกขนาดตัวนี้แรงนะครับ ตัวคูขนาดนะครับ 15% นะครับ ไปก่อนเลย แล้วก็เพิ่ม damage เคส10โบอีก 5% นะครับ สุดยอด แล้วถ้าเกิดว่าหมวกธานอส LT ของเราเนี่ยมันบวก 10 ขึ้นไปเนี่ย เพิ่ม cri damage อีก 15% นะครับ เพิ่ม damage skill เคส10โบอีก 10% นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าหมวกธานอสของเราในเกรด C ขึ้นมาซึ่งหมวกธานอสผมในเกรด C แล้วนะ ได้ P Attack อีก 5 ได้ damage เคส10โบอีก 10%คือผมเนี่ยพร้อมแล้วว่าหมวกของผมเนี่ยพร้อมแล้ว รอแค่ประดับอันนี้แหละว่า GT เนี่ยจะใจดีเราหรือเปล่านะครับ วันนี้ หมวกผมเนี่ยมันพร้อมแล้ว มันพร้อมที่จะเอาประดับเนี่ยมาสวมใส่นะครับส่วนนี้ของกิโยเนี่ยผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะว่ามันแรงไหมนะครับ ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องกิโยเท่าไหร่ อันนี้ตัว enchant นะครับ ก็ใช้ enchant หมวกนะครับ ซึ่งก็เป็นโปรอยู่ในเดือนนี้ด้วยนะครับ หมวกธานอส fighter นะครับ ตัวนี้ผมก็ไม่ค่อยทราบเหมือนกัน อันนี้หมวกของเรานะครับ แต่ว่าตัวธานอส shooter ธรรมดาเนี่ยอาจจะยังใช้งานได้ไม่ค่อยดี มันจะไปบวกเป็นโฟกัสนะครับ ถ้าเกิดว่าจะใช้กับเคส10โบเนี่ยยังไงก็ต้องเอาไป reform นะครับ ขึ้น LT ขึ้นเกรดนะครับ อันนี้เป็นกล่อง reform 3 อัน ตัวนี้จะเป็นกล่องรวม durable ตัว durable เนี่ยผมรู้สึกว่ามันดีมากนะสำหรับผมนะ ผมมองว่า ผมว่ามันดีมากนะสำหรับแต่ว่าสำหรับสายตีใกล้นะ แต่ว่าสำหรับสายตีไกลเนี่ยผมก็มองว่ามันให้เป็น damage ไกลสำหรับอาชีพเราเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ แต่ผมว่าถ้าเกิดสายตีใกล้เนี่ยดีมากนะ มันได้ทั้ง ASPD นะครับ Attack เปอร์เซ็นต์เนี่ยสำหรับกิโยเขาก็ไม่มีประโยชน์เนาะแต่ว่าเขาได้ใกล้เยอะนะ ได้ใกล้ไปทั้งหมด 9% เลยนะผมว่าสำหรับภาษาตีใกล้น่าจะดีมากในความคิดของผมนะ อ่ะตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ดีถ้าได้เนี่ยผมก็จะเก็บเอาไว้นะครับ เอาไว้เปลี่ยนมือ deck เป็นโล่ deck ในอนาคตนะครับ อันเนี้ยถ้าเกิดว่าผมได้มานะ ผมก็อยากได้ตัวนี้เหมือนกัน แต่อยากได้ที่สุดก็คือประดับ Wind Hawk นะครับ วันนี้หวังว่าทาง GT จะใจดีกับผมนะพวกนี้ก็เป็นพวกคอนพวกบวกราศีอะไรพวกนี้นะครับ เสร็จอันนี้เป็นเหมือนจะเอาให้เราไปทำ test physical ฟ้าซะมากกว่านะครับ ประดับ Infinity ก็มานะครับ อันนี้ก็เอาไว้ off อาวุธ patent นะครับ ก่อนขึ้น LT นะครับ มี BB ด้วยนะครับ ช่วงนี้มีกิตตีบวกนะครับ ดีนะครับที่เหลือก็จะเป็นพวกเกลือพื้นฐานนะครับ ของไข่ โอเคหมดแล้ว ก็สำหรับรายละเอียดของไข่นี้นะครับ หลักๆ หัวใจของเราที่เราต้องการในวันนี้ก็คืออย่างว่าเลยนะครับ ชิ้นนี้เท่านั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวจะเป็นยังไงเนี่ยไปเดี๋ยวเราไปซัดกันเลยดีกว่า อ่ะก็จัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ จัดมาเรียบร้อยแล้ว100 ฟองวันนี้เราจะเดินเปิดในพรนะครับเดินเปิดในพรเมืองหลวงของเรานะครับผมใช้ตัวละครตัวนี้เนี่ยเพราะว่า ตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ผมเคยเปิดการันตีทิชชู่1นะครับทิชชู่1เอง แล้วก็ เรียกได้ว่า คืนหมดเลยด้วยนะครับประมาณนั้นก็คือประกอบการเนี่ยก็คือเหมือนได้ทิชชู่1การันตีฟรีเองเลยว่างั้นโอเคมาลุยกันเลยนะครับ ไม่ นั่นเยอะนะครับลุยกันเลยไป บี เอ้ยขึ้นหมาซะหน่อยไหมขอ1วิงแล้วกัน2วิงไปต่อ จะมาไหมนะ จีทีจะใจดีกับเราไหมนะ เฮ้ย วู้ วู้ วู้มาทุกคน มา วู้ Oh my god Oh my god Oh my god มาแล้ว มาแล้วครับโอ้ทีที Oh my god โอ้ โอ้ย เฮียผมถามจริงนี่จะไม่ให้ผมรักเกมนี้ได้ไงวะผมถามจริง คือจะไม่ให้ผมรักเกมนี้เหรอวะ เฮีย คือจะไม่ให้ผมรักเกมนี้เหรอวะ ไอ้เหี้ยจะไม่ให้ผมรักเกมนี้ได้ไงวะ โอ้โห ก็ดูดิ ก็ให้ผมอย่างเงี้ยจะไม่ให้ผมรักเกมนี้ได้ยังไงอะ โอ้131 ฟองครับ โอ้ แล้วจะไม่ให้ผมรักเกมนี้เหรอวะ ถามจริง จะไม่ให้ผมรักเกมนี้เหรอฮะ จะไม่ให้ผมรักเกมนี้ได้ยังไงวะฮะ จะไม่ให้ผมรักเกมนี้ได้ไงอะ บ้า มันบ้ามากเลย โอ้โห ใครบอกเซิร์ฟซึมใครจะเลิกเล่นใครเอ็มตกอะไร ผมไม่สนเลยผมเล่นมาตั้งแต่วันแรกที่เซิร์ฟเปิด แล้วผมรักเกมนี้เว้ยผมบอกเลยจะไม่ให้ผมรักเกมนี้ได้ยังไงอะฮะ มา ก็ ไหนๆเราก็ได้แล้วนะครับ มันรู้จุดประสงค์แล้วนะเดี๋ยวก็ผมก็จะรัวที่เหลือเนี่ยก็จะรัวให้หมดเลยแล้วกันนะครับจะรัวให้หมดเลยแต่ว่า ผมขอไปรัวเองนะครับ ที่เมืองอื่นแล้วกันนะครับยังไงในคลิปนี้เนี่ยผมก็ถือว่าแบบบรรลุแล้ว ก็คือแบบ ได้แล้วสิ่งที่ตัวเองต้องการนะครับก็ ยังไงก็ ผมฝากคลิปนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ GT ผมขอบคุณ GT ด้วยนะครับที่แบบว่าเมตตาใจดีให้สิ่งที่ผมต้องการกับผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็คือแบบไม่มีอะไรจะบรรยายละจริงๆสุดยอดนะครับขอบคุณมากครับ